วันนี้เราจะมาหาจำนวนสามจำนวนที่เรียงติดกันแบบนี้นะคะ แบบที่มันตื่นเต้นมากนะคะ จงหา A B และ C ของลำดับเรขาคณิตที่เป็นลำดับแบบนี้นะคะ แปด A B C และก็เศษหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ เช่นเคย เวลาเราจะแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์นะคะ ให้เราที่ถึงคิดถึงกระบวนการแก้ปัญหาตามแนวคิดของโพยาก็คือขั้นที่หนึ่งทำความเข้าใจโจทย์ขั้นที่สองวางแผนดำเนินการแก้ปัญหาในขั้นที่สามและก็ตรวจคำตอบในขั้นสุดท้ายสำหรับขั้นตอนแรกสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ นะคะโจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้างนะคะ โจทย์กำหนดลำดับแบบนี้นะคะ แล้วก็มีพจน์แรกเป็นแบบนี้ แล้วก็มีพจน์ที่ห้าเป็นแบบนี้ เราก็วางแผนเลยนะคะว่าเราจะต้องทำไงนะคะลำดับเรขาคณิต เราต้องหา R ให้ได้ซะก่อนนะคะ ในขั้นแรกเราก็เลยจาก เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณด้วย R กำลัง n ลบหนึ่ง เราจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคือใครคือ A ที่ห้านะคะ คือพจน์ที่ห้าของเรานะคะ เป็นเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับ เอ หนึ่ง เป็นแปด ตรงนี้นะคะ R กำลังห้าลบหนึ่ง ตามสูตรเลยนะคะ เพราะตอนนี้เราหาพจน์ที่ห้าโอ้ไม่ใช่สิ เรากำลังหา R จากความรู้พจน์ที่ห้านะคะ ต่อมาแปดคูณอยู่ก็นำมาหารได้เป็นเศษหนึ่งส่วนด้วยสิบหกเท่ากับ R กำลังสี่เมื่อเป็น R กำลังสี่นะคะ เราอยากได้ R เราก็ทำไง หาจำนวนที่คูณกันสี่ตัวได้เท่าไหร่นะคะหนึ่งส่วนด้วยสิบหกก็พบว่าคือเศษหนึ่งส่วนสองกับลบเศษหนึ่งส่วนสองเมื่อเราได้ R เรียบร้อยแล้วเราก็ไปหา A B C จากตรงนี้นะคะ ดังนั้นเมื่ออัตราส่วนร่วมเป็นเศษหนึ่งส่วนสองจะได้ A B C คือแปดคูณเศษหนึ่งส่วนสองกำลังหนึ่งซึ่งก็คือสี่แล้วก็พจน์นี้นะคะพจน์ที่สามนะคะได้เป็นสองและพจน์ที่สี่ได้เป็นหนึ่งตามลำดับในทำนองเดียวกับถ้าเราได้อัตราส่วนเป็นลบเศษหนึ่งส่วนสองเราจะได้ A B และ C คือตัวนี้นะคะแทนค่าลงไปที่ R เป็นลบเศษหนึ่งส่วนสองนะคะตรงนี้เป็นพจน์ที่สองนะคะจากโจทย์เลย เป็น A หนึ่ง คูณด้วย R กำลังสองลบหนึ่งก็คือหนึ่งนั่นเองเราแทนค่า R เสร็จแก้สมการโอ้แก้เพื่อหาคำตอบตรงนี้ได้เป็นสี่ในลำดับถัดไปก็ได้แบบนี้นะคะลำดับถัดไปก็ได้เป็นหนึ่งตามลำดับอย่าลืมนะคะเราต้องมีการทำอะไรก่อนนะคะทำความเข้าใจโจทย์ว่าโจทย์กำหนดอะไรให้บ้างและโจทย์ต้องการทราบค่าของไข่แล้วก็วางแผนเมื่อสักครู่เราจะ